ในเดือนตุลาคมดาวบาปเคราะห์ต่างๆก็ยังคงทำหน้าที่เหมือนเดิม บาปเคราะห์ก็คือส่วนที่มีผลกระทบกับดวงชะตาแล้วทำให้ตัวเราทุกข์ใจตัวเราวุ่นวายตัวเราปวดหัวตัวเราหยุดนิ่งอะไรประมาณนี้ในภาพรวมยังคงมีเข้ามาในชะตาชีวิตหลายๆบุคคลอยู่ แต่หลวงพ่อจรัญเคยกล่าวเอาไว้ว่าความพร้อมไม่มีในโลกแต่ถ้าใจพร้อมอุปสรรคก็แค่ทางผ่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยคำกล่าวนี้พระพฤหัสเองก็กำลังจะเดินเข้ารูปคือเดินเป็นปกติเดินหน้าเป็นปกติแล้วพระฤหัสก็คือดาวที่โคจรเข้ามาถึงเรือนชะตาของใครแล้วก็มาช่วยเหลือ ตอนนี้เนี่ยโดยภาพรวมหลายๆอย่างถึงแม้จะมีบาปเคราะห์เข้ามาแต่พระพฤหัสเองก็เข้ามาช่วยเหลือเต็มกำลัง ดังนั้นผลกระทบที่เกิดขึ้นในแต่ละลัคนาราศีเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวจะอธิบายในคลิปของทุกๆลัคนาราศีอีกครั้งก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตท่านใดสนใจผูกลัคนาดูดวงส่วนตัว add Line ไอ ดี เข้ามาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่เตรียมเอาไว้ให้ที่หน้าจอก็ได้นะครับ ราศีเมถุนหรือว่าลัคนาราศีเมถุน ในช่วงต้นๆเดือนของตัวเราเนี่ยนะครับโคจรไปในภพปุตตะปุตตะไปตั้งแต่หนึ่งตุลาคมไปถึงประมาณวันที่สิบตุลาคมเกี่ยวเนื่องมาจากเดือนที่แล้วด้วยนะในลักษณะแบบนี้ก็หมายถึงว่าตัวเรานั้นอาจจะคิดที่จะเริ่มต้นใหม่ๆเรียนอะไรใหม่ๆมีข้อตกลงทางการค้าอะไรใหม่ๆเนี่ยประมาณในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นนับว่าเป็นข้อดีเพราะว่าดาวเจ้าเรือนของเราเนี่ยนะได้ตำแหน่งดีได้กำลังดีด้วย เพราะฉะนั้นในในในลักษณะแบบนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยเวลาไปทำงานร่วมกับคนอื่นไปเรียนเริ่มเพิ่มเติมกับคนอื่นก็จะมีตัวช่วยที่ดีเพื่อนๆก็จะ เข้ามาช่วยเหลือให้เป็นอย่างดีด้วยนั่นเองนะเพราะฉะนั้นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเรื่องของการเรียนข้อตกลงการเจรจาการพูดจานะในเดือนตุลาคมช่วงสิบวันแรกนะครับหนึ่งถึงสิบตุลาคมยังเป็นโอกาสที่ดีๆอยู่ แต่หลังจากนั้นนะหลังจากวันที่สิบตุลาคม ดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนของตัวเราเนี่ยนะครับจะเดินถอยหลังกลับมา ถอยหลังกลับมาทำให้ว่าหลายๆครั้งหลายๆอย่างที่เคยลื่นๆอาจจะ เริ่มมีอุปสรรคเกิดขึ้นนะครับทำให้เรานั้นต้องแก้ไข หรือว่าบางคนเนี่ยนะก็อาจจะพอมันมีอุปสรรคปุ๊บกลายเป็นว่ามาแก้เคล็ด ด้วยการต่อเติมบ้านนะครับซ่อมรถซ่อมรถอะไรประมาณแบบนี้นะมีเกณฑ์ที่จะซ่อม ก็นับว่าเป็นช่วง ที่ ไม่ได้หนักหนาอะไรมากนักแต่ก็ก็แค่เป็นช่วงที่ว่า ดวงชะตาของตัวเราอาจจะมีอุปสรรคเข้ามาให้ตัวเราแก้ไขกันกันบ้างอันนี้คือภาพรวมดวงละ นะว่าชีวิตชะตาเราในเดือนตุลาคมนั้นจะออกมาในรูปแบบไหน แต่พอมาดูในเรื่องของดาวมีที่มีผลกระทบ เรื่องการงานการงานเป็นอย่างไรนะการงานก็เห็นว่า พระอังคารจะโคจรเข้ามาอยู่ในเรื่องของการงานดวงชะตาของตัวเรา เอาในเรื่องของความสำเร็จที่เคยกระทำเอาไว้นำมาให้เกิดความสำเร็จเกิดขึ้น พระอังคารเนี่ยนะมาจากเรื่องของลาภะพระอังคารก็มาจากในเรื่องของอรินะครับในดวงชะตาของตัวเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะสำเร็จอะไรลุยนะครับลุยก่อนเข้าไป แก้ไขสถานการณ์เข้าไปเหนื่อยกับมันเพราะอังคารมันเป็นดาวของท่านเนี่ยนะครับเป็นดาวของการเคลื่อนไหวการเคลื่อนที่ ถ้าเราอยู่นิ่งๆเนี่ยบางทีมันไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้น อย่างเช่นการเรียนที่ที่เกิดมาตั้งแต่ต้นเราไปเรียนเราไปลุยนะครับก็สำเร็จ เดือนตุลาคมจะเป็นตัวบ่งบอกเลยว่าหลายๆอย่างนั้นจะสำเร็จแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานของตัวเรา แถมพระราหูนะโคจรไปตกวินาศนะของดวงชะตาของตัวเราแล้วด้วย ราหูเดิมทีก็ มาจากในภพสุภะหลายๆอย่างเราที่ผ่านมาเราคิดเยอะคิดมากนะครับคิดปวดหัวแต่ในเรื่องปัญหา อะไรต่างๆเดี๋ยวมันจะค่อยๆคลายตัวไปแต่พระราหูเนี่ยในดวงของเราไม่ไม่ไม่ใช่ตัวเสียนะ ราหูมาถึงลัคนาผู้ใด เขาเรียกว่าเอาวุ่นวายมาหน่อย แต่เอานำพาความเจริญมาให้กับตัวลัคนาราศีเมถุนด้วยทีนี้เนี่ยพอพระราหูย้ายออกไป ก็เอาในเรื่องของความวุ่นวายออกไปไง ที่ผ่านมามันเป็นตัวฝึกซ้อมดวงชะตาพอเดือนตุลาคมตั้งแต่กันยาแล้วก็ สิ่งที่ฝึกซ้อมมามาเริ่มจะเห็นผลเริ่มที่จะประสบความสำเร็จ เดือนตุลาคมก็จะเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ค่อยๆเริ่มดีขึ้น งาน งานอย่างที่บอกนะเอาพระอังคารท่านเอาความสำเร็จกลับเข้ามาให้ตั้งอกตั้งใจทำงานก่อนที่จะถึงเดือนตุลาเดี๋ยวปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นก็จะคลี่คลายแล้วก็ ลงตัวแล้วก็แก้ไขปัญหาให้สำเร็จแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยมันก็มาเรื่อยๆแหละนะครับในเรื่องของสิ่งที่จะต้องแก้ไข หรือปัญหาเนี่ยนะเพราะยังไงก็ดีเนี่ยพอพระอังคารโคจรเข้ามามองเป็นเกษตรสองเรือนดาวเสาร์ส่งกำลังถึง พอดาวเสาร์ส่งกำลังถึงก็ต้องอดทนหน่อยนะครับอดทนหน่อย มาจะมานิ่งๆไม่ได้จะไม่ใช่บอกว่าสำเร็จแล้วปุ๊บแล้วนั่งรออันนี้ไม่ไม่ได้นะครับเพราะว่าดาวเสาร์ส่งถึงพระอังคารทีเนี้ยหลายๆอย่างก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความขัดแย้งที่มันจะเกิดขึ้นเวลาเราไปร่วมมือร่วมใจทำงานกับคนอื่นเวลาไปเอาไม่ต้องไปทำงานเอาแค่คิดลงร่วมไปนะหาเหตุผลดีๆพอเรารู้แล้วถ้าเหตุผลตื้นๆนะเดี๋ยวเขา มาเขาเรียกอะไรค้านเราค้านเราในเรื่องของการทำงานแต่ถ้าเราหาเหตุผลดีๆหาเหตุผลแน่นๆนะ สุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาทำงานเวลาไปปะทะกับใครหรือเวลาไปร่วมงานกับใครเนี่ยเราเอาเหตุผลดีๆของเราเนี่ยนะครับใส่ไปเดี๋ยวก็สำเร็จนะครับเพราะว่าพระรหัสคือเหตุผล พฤหัสคือปัญญาความรู้ก็ส่งไปถึงเรือนการการงานของ ดวงชะตาของตัวเรา นะครับเสมอเสมอ ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องของการงานการเราต้องใช้หลักเหตุผลใช้ปัญญาใช้หลักวิชาการไม่ได้ใช้แรงงานอะไรเท่าไหร่หรอกนะครับคนเกิดมาใน ลัคนาราศีเมถุนเนี่ย มันก็จะถ้าทำตามดาวในลักษณะรูปแบบนี้เดี๋ยวมันก็เจริญมันก็จะรุ่งเรืองในตัวของมันเองแต่ถ้าจะเจริญได้จะรุ่งเรืองได้ต้องใช้อ่าเขาเรียกว่า ไหวพริบเยอะๆนะครับไหวพริบเยอะๆหน่อยแล้วก็จะสำเร็จได้ดีนั่นเอง พระเกตเองนะครับอยู่ในเรือนของมรณะถ้าจะพูดถึงว่าโอเคละงานมันอย่างนั้นอย่างนี้ก็มีโอกาสที่จะแก้ไขอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะนั้นทำอะไรให้เนียนๆหน่อยจะได้ไม่ต้องกลับมาแก้ไขอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะดวงชะตามีตัว บ่งบอกในลักษณะแบบนั้นแต่อย่างไรก็ดีก็จะ เจริญได้นะครับในช่วงเดือนตุลาคม การเงินกันบ้าง การเงินของดวงชะตาเนี่ยนะครับก็มองว่าแหวรายจ่ายค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับในเดือน ตุลาคมนี้รายจ่ายมัน มันมีก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายกัน นิดหนึ่งแล้วกันนะครับถ้า ก็เรียกได้ว่านะครับเดือนตุลาคมนี้กระเป๋ารั่วนะเพราะฉะนั้นบริหารการจัดการเรื่องการเงินให้ดีๆหน่อยแล้วกัน สภาพโดยรอบเป็นอย่างไรบ้างในเดือนตุลาคมก็มองว่าอ่าก็ยังดีอยู่นะเพราะว่าเป็นดาวของสุภเคราะห์โคจรเข้ามามีผลกระทบ สภาพแวดล้อมสภาพองค์กรก็ยังคง เป็นไปได้อยู่ยังไม่ได้ถึงขัดแย้งหรือขั้นต้องเตือนว่าระวังอุบัติเหตุระวังขัดแย้งอะไรในลักษณะแบบนั้นก็จะเป็นแค่งานที่มีปัญหาให้เรานั้นแก้ไขเรื่อยๆก็ถือว่า ผ่านได้ไปได้ไปได้ด้วยดีนั่นเอง พูดถึงในเรื่องของความรักนะครับความรักก็มองว่าคนที่มีครอบครัวแล้ว มีโอกาสดีนะครับที่ถ้าสมมติเกิดปัญหาขัดแย้งกันไปมีโอกาสดีที่จะเริ่มต้นกันใหม่ โดยมีความสุขความสมหวังในเดือนนี้แหละนะครับก็ยังทายดีอยู่ถึงแม้จะมีดาวพระเสาร์ โคจร เข้ามาไงเพราะบางทีเนี่ย งานมันเหนื่อยมันหนักแบบนี้นะครับก็เลยทำให้ความรักอาจจะไม่หวานชื่นแต่อย่างไรก็ดีถ้าเราตัดเรื่องนี้นะครับทำงานก็อยู่ส่วนงานเลยกลับมาบ้านปุ๊บมา ดูแลคนรักนะครับมาใช้ชีวิตกับครอบครัวก็มองว่าอย่างไรก็มีความสุขดีแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับตลอดทั้งเดือนตุลาคมเลย นะก็มองว่าในเรื่องของความรักผ่านได้แล้วก็มีสิ่งดีๆมีความสมบูรณ์เกิดขึ้นเพราะพฤหัสเองเจ้าเรือนปัตตานีก็โคจรเข้ามาด้วยนะก็นับว่าเป็นเรื่องดีๆที่ สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับเพราะหาเรื่องร้ายมาเยอะเป็นเจ้าภาพรับเรื่องร้ายมาเยอะก็จะทยอยปรับตัวฟื้นดวงชะตาไปในทางบวกแล้วนะในปีหกสามนี้นะครับคนโสดนะครับคนโสดก็มองว่า มีโอกาสดีอยู่นะครับยังเป็นช่วงมีเจอเจอคู่เลยแหละนะของลัคนาราศีเมถุนเจอคู่แท้เจอคู่ที่ดีอย่าปิดตัวนะครับเปิดตัวเองนะครับใครเข้ามาก็ มองดีๆก่อนนะครับเพราะมองว่าถ้ามีคู่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยอาจจะเขาอาจจะมีเจ้าของแล้วหรือเปล่าเราก็ดูให้ดีๆนะครับแต่เดี๋ยวก็จะ สามารถคลี่คลายปัญหาในเรื่องของความรักได้เป็นไปในทางบวกแล้วกันนะทั้งการงานและความรักของลัคนาราศีเมถุนค่อนข้างเป็นไปในทางที่ดีแต่ในเรื่องของการเงินนั้นต้องระมัดระวังนั่นเองครับ ขออนุญาตยกคำสอนของหลวงปู่ชา ใจดีทุกอย่างดีหมด ใจเสียทุกอย่างเสียหมด ใจร้ายทุกอย่างร้ายหมดฉะนั้นควรฝึกใจให้ดีจิตใจที่ฝึกดีแล้ว นำความสุขความเจริญมาให้ ขอบารมีพระรัตนตรัยเทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยปกปักรักษาให้กับทุกๆลัคนาราศีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีช่องทางแห่งความร่ำรวยประสบแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปด้วยเทอญ